ห้วยเบิ่งหยังหน่อยนี่ฮะ
โอ้ยปากันอีกแล้วพ่อใหญ่ฮีโน่เจ้าเบิ่งดูยายแหม่มกับพ่อใหญ่พรปากันอีกล่ะ
เอา <laughs> โอ้ยผมก็ขึ้นมาหากันเหมือนกันบ่
แม่นคืนหากันได้สิพอเดือนบ่นี่ปากันอีกแล้ว
แม่นบ่เนาะบ่แม่นผู้สาวโทษนำบ่เนาะ
สิแม่นทรงนั่นล่ะ
โอ้ยก็แน่นอนแต่ว่าเราได้จังแน่ล่ะบัดนี้ตะพ่อน่ะ
โอ้ยเราสิได้อีหยังเนาะพ่อใหญ่พรเราก็มาแต่โต
เอา
สวนยางก็ของยายแหม่ม
เออ
อันนาก็ของยายแหม่ม ตึกบ้านรถลาหมู่นี่ของยายแหม่มเบิดพ่อใหญ่พรเราสิได้อีหยังเนาะ
เอา โอ้
เออ ว่าบ่ได้แล้วก็สิได้อยู่ซาเล้งคันหนึ่งหั่นล่ะมั้งพอเราได้ขี่
เอา <laughs> โอ้ยเอาละเอาละอย่าไปเว้าเรื่องของผู้อื่นหลาย
อืม
ขึ้นไปขึ้นมานี่กะแม่นข่อยกับเจ้าปากันนี่ข่อยสิเป็นจังไดเหรอ
เอ้า
<laughs>
เจ้าสิมาเว้าเฮ็ดอีหยัง เจ้าปากันนำข่อยเจ้าสิได้อีหยัง เจ้ามีหยังแหน่
เอา
สวนยางก็ของข่อย
เอา
นาก็ของข่อย รถนี่ บ้านนี่ของข่อยเบิด
เอา
เจ้าสิมาเว้าอีหยังเรื่องป๋าสิเอาอีหยัง
เอาว่าจังได๋เจ้าสิบ่ให้ข่อยจักอย่างนะบ่นี่
เจ้าสิเอาอีหยัง เจ้าเป็นผู้อาศัยแหม
เอาว่าไปแล้วเนาะบัดนี้เนาะสวนยางก็ของเจ้า
เออ
นาก็ของเจ้า
แม่น
ห่วยกระสันอีกจักหน่อยนี่เกี่ยวข้าวนี่เจ้าไปเกี่ยวเอาเด้อหน้ามึงข่อยก็จะนอนตีดากอยู่บ้านไปแล้วบัดนี้หารอเรียนและบัดนี้โอ้ยอยากไปซักก็สิได้ไป เออบ่ได้ยากนำเด้ข่อยน่ะอิหยังก็บ่แม่นของข่อยเนาะสวนยางก็บ่แม่นนาก็บ่แม่นเนาะเฮ็ดเอาเด้อ
อืม
โอ้ยกูบ่ไปตลาดเนี่ยหึได้หยังกินแลงนี่เฮา
ไปมาละเด้ก็ได้ส่ำนี่ล่ะ เจ้าก็กินสาคูนี่
โอ้ยแต่มันประหยัดเนาะ
เอ้า บ่ได้ประหยัดดอก ข้อยบ่มีอารมณ์สิซื้อ ข้อยเห็นยายนวยมาถามสอนั่นสอนี่ข้อย ข้อยก็เลยบ่อยากเว้าบ่อยากซื้ออิหยัง
เอามันเป็นได้หยัง
เอ้า อยู่บ่ยาก็มาสอข้อยนะว่า อันเจ้พาเจ้าเฮ็ด อั่น ครีเอเตอร์กับพ่อใหญ่ฮีโน่หั้น เฮ็ดตลกให้คนหัวบ้าบ้าบอบอหั้น เจ้าได้เงินเดือนละจักบาท
โอ้ยบ้าๆบอๆว่าติ
เออ เว้าเป็นตาซังคือหยังนี่
มันสำคัญแต่ละความเว้าแหม
เออ ถามแล้วถามอีกเดะบ่แม่นเว้าเทื่อเดียว เห็นข้อยยามใดข้อยอดอดคือหยังแหน่พ่อใหญ่ฮีโน่
เจ้าเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
โอ๊ย มื้อนี้ข้อยบ่อดแล้วข้อยก็ใส่โลดแหล้ว ข้อยก็ด่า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 ไทตลาดเหลียวเบิ่งข้อยเบิด
โอ้จั่งซั้นติ
แม่น
อดสว่าแหน่ด่าให้มันรู้เมื่อเจ้าของด่าให้มันรู้จักให้เกียรติคนอื่นแหน่เป็นจั่งซี้ก็เป็นอยู่ประจำมื้อใดบ่ได้พ้อหน้าเราคือกันถามอยู่บ่เซาให้มันรู้สึกตัวแหน่ให้มันดีขึ้นแหน่
ที่ข้อยด่าเนี่ยบ่แม่นด่าให้รู้สึกตัว บ่แม่นด่าให้มันดีขึ้น บ่แม่นด่าให้มีมารยาทอิเรื่องอิหยังเดะ
เออจั่งใดซั้น
ข้อยอยากด่าซื่อซื่อนี่
เอา เจ้าอยากได้ที่ซื้อ
เออ
อุ้ย
ได้ได้แล้วข่อยกินข้าวแซ่บนอนหลับ
ปาดคลิปนี่แหม่ <laughs> โอ้ จังสี่แหม่เฮ็ดจังสี่แหม่มันจะได้การ เอาไปหนึ่งไลค์
เจ้าเฮ็ดหยังพ่อใหญ่ฮีโน่เจ้าเบิ่งหยัง
โอ้ยบางคลิปบางคลิปว่าอันนี้ละ
ใส่ข่อยเบิ่งดู
เอา
คลิปผู้ใดเจ้าไปกดหัวใจให้เขาเฮ็ดหยัง
เอา
ข่อยถามดูผู้ใดเป็นไผเจ้าไปกดหัวใจให้เขาเฮ็ดหยัง
โอ้สิบ่กดจังได๋คนรู้จักกันเนาะคนเฮ็ดคลิปแหม
ก็รู้อยู่คลิปใดคลิปใดก็กดให้เขากดเกินกดเกินไปโพด
โอ้ย engagement เนาะ บ่เข้าใจบ่เดี๋ยวนี้ปะนี่แหม
สิไม่ engagement เฮ็ดอีหยังก็เห็นกดเกินไปบัดของข่อยเจ้าเห็นคือบ่เห็นกด
เอา
ให้เขาหนึ่งเขาให้กินเด้อให้เขาหาเนื้ออยากให้กินมากไปกดของเขาหลายของข่อยเฮ็ดตั้งว่าสิบคลิปบ่เคยกดจักเทื่อบัตรของเจ้าหนนะเจ้าบ้านนี่โพดข่อยกดไปถ่าแล้ว
โอ้ย ก็เป็นตาหน่ายแท้ เขาบางคลิปเขาก็กดไลค์ให้กันทั้งสี่ตัว กดหัวใจให้กันคนนั้นคนนี้ให้ให้กันตัว ว่าอย่างแต่เขาเมืองก็คือกันแหละบ่ได้กดให้กูจักเทื่อ มึงมาเว้า
บ่ได้กดอยู่ใส่ ข่อยกดตั้งแต่เจ้าบ้านในโพดพุ่น
ตั้งแต่กูบ่ทันได้โพสต์
เออ
แม่ง